เฮ้โยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็ เดือนใหม่แล้วเนาะก็มีตัวละครใหม่เข้ามาผมชินจอมยุทธนะครับผม skill จะเป็นยังไงเดี๋ยวมากันดูกันเนาะ โอเคครับผมจอมยุทธชินนะครับเป็นสายโจมตีธาตุไฟเนาะ เป็นระดับฮีโร่ครับผมค่าไล่3หน่วยเนาะ skill ของชินจะเป็นการโจมตีตัวหน้าสุดด้วยการเตะ3ครั้งเนาะ แล้วจะทำ damage ตามสัดส่วน HP สูงสุดของตนนะครับหรือก็คือถ้า เลือดเยอะ ก็จะทำ damage ได้แรงมากขึ้นนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับผมการโจมตีครั้งสุดท้ายจะทำ damage เสริม ตามแรงฮึดสู้ครับแรงฮึดสู้คืออะไร คือเมื่อชินได้รับ damage ครับผมจะเก็บสะสมความเสียหายไว้เนาะและจะทำความเสียหายนั้นกลับคืนไปเนาะ ประมาณนั้น ก็จะทำให้ damage ครั้งสุดท้ายของชินนั้นแรงมากขึ้นนะครับผม เนื่องด้วยชินเป็นตัวละครที่ค่าไล่3เนาะจะทำให้เล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว มาดูหิน skill ครับผมก็จะมีหินเขียวเนาะเพิ่ม HP อันนี้ไม่มีอะไรเนาะหินม่วงเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ ที่โหดก็คือหินทองครับผม เมื่อใช้ skill การโจมตีครั้งสุดท้ายจะทำ damage ทั้งแถวนะครับ ทั้งแถวเนาะเป็น damage ที่แรงมากนะครับผม เพราะว่าเป็น combo จาก แรงฮึดสู้ด้วยเนาะ ประมาณนั้นข้อเสียของชินนะครับน่าจะเป็น ที่ธาตุไฟครับผมถ้าธาตุไฟก็โจมตีธาตุน้ำไม่ค่อยเข้าเนาะ ประมาณนั้น มาดูในส่วนของ rune ครับผม rune ที่ผมอยากจะแนะนำเนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนาะก็น่าจะเป็น rune พิฆาตครับผมแต่ถ้าใครมี rune มากขึ้นมาแล้วเนาะก็จะเป็นดาบก็ได้เนาะเพิ่ม critical โทสะเพิ่ม crit damage นะครับผมหรือแวมไพร์ก็ได้นะครับไว้ใช้ดูดเลือดเนาะเพราะว่า ชินเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเนาะทำให้ skill ดูดเลือดได้ค่อนข้างดีครับผม ในส่วนของตำแหน่ง rune โบราณเนาะแน่นอนครับผมทะลวง เพื่อจะทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับผม คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะเนื่องจากเป็นสายโจมตีครับผม rune ก็เลยเน้นไปทางทำ damage ซะมากกว่าเนาะดูเดือดก็ใช้ได้ครับผมถ้าใครอยากจะลอง คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่อง rune โอเคครับมาดูการจัดทีมเนาะ อย่างที่บอกไปครับผมว่าชินเป็นสายโจมตีเนาะ จะไปกับทีมไหนก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นตัว damage นะครับผม แต่ที่ขาดไม่ได้คือตัวที่ป้องกันไม่ให้ชินตายเนาะจะทำให้เล่นง่ายมากขึ้นนะอย่างเช่น ฮาวาดำหินทองเนาะ ก็จะแบ่งเลือดตัวเองไปให้พรรคพวกที่ใกล้ตายนะครับผม หรือว่าจะเป็นลิเทสหินทองก็ได้เนาะ รีเทนหินทองจะเป็นการรับ damage แทนเพื่อนเนาะ ก็จะทำให้ชินตายยากมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ชินมี skill แรงฮึดสู้เนาะทำให้เราต้องเลี้ยงเลือดตัวละครให้มากที่สุดนะครับผม แล้วเมื่อชินเลือดเหลือน้อย เราก็มา combo กับ เชซอนได้เนาะ เพื่อรีชินขึ้นมือแล้วก็ใช้ชินโจมตีนะครับผมคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ เราจะใส่แต่ชินลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าชินเป็นธาตุไฟเนาะ อาจจะใส่พวกตัว ธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมหรือไม่ก็มืดแสงลงไปก็ได้นะครับ เพราะว่าจะช่วยให้ชินสามารถเคลียร์อีกฝั่งได้ค่อนข้างง่ายมากขึ้นเนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการจัดทีม ผมอาจจะไม่ได้จัดให้ดูเนาะเพราะว่ามันไปได้ แทบจะทุกทีมครับผมยกเว้นทีมถึกก็ได้อะ ต่อให้ทีมถึกก็ไปได้เหมือนกันเนาะผมคิดว่า โอเคครับ อย่างที่เห็นไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะผมน่าจะไม่ได้เปิดชินให้ดูนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมถลุงเปิดเอเรียลไป จน ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> คัมภีร์ summon ผมเกลี้ยงเลยก็เลยต้องปล่อยไปเนาะแต่เป็นอีกตัวนึงที่ผมค่อนข้างอยากได้เนาะเพราะว่า ถ้าชินมีหินทองนี่น่าจะเล่นค่อนข้างมันครับผม แต่ผมก็ยังไม่มีเนาะก็ปล่อยผ่านไปก่อน เดี๋ยวมันก็มาครับผมไม่จาก login 50 วัน ก็ ไหนนะ login 50 วัน อันนี้เนาะไม่จาก login 50 วัน ก็มาจากใบเรียกนี่แหละครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เนาะก็รอดูกันต่อไปครับผม ถ้ามีก็เดี๋ยวจะหยิบมาใช้เนาะ แต่ถ้าไม่มีหินทองผมยังไม่ค่อยอยากมาใช้เนาะเพราะว่าเหมือนมันไม่สุดเนาะ แต่คิดว่า damage ก็ค่อนข้างแรงสำหรับตัวเป้าเดี่ยวครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคร่าวๆ เดี๋ยวก่อนไปลองดู damage กันครับผม ไป โอเคครับ จะเห็นได้ว่าทีมอีกฝั่งนะครับผม เป็นการจัดทีมเพื่อให้รีชินขึ้นมือได้ง่ายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนกโคโนมิยะ หรือว่า นาผีของเราเนาะ ผีน้อย จำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ โอเคครับ จังหวะนี้เปิดมายังไม่มีใครทำอะไรเนาะ และผมกางด้วงไปก่อนแล้วเขาชินเตะมา ปั๊บปั๊บปั๊บแรงมากครับ 4,000 แล้ว damage สุดท้ายโดนไปค่อนข้างรุนแรงเนาะ ยังไงต่อยังรออยู่ครับ แต่ผมเอาชินมายืนหน้านะ เพราะว่าพอชินรับ damage จะได้ damage แรงขึ้นแล้วเขาแวมมาจังหวะนี้ติดวงแหวนใส่ด้วงผมครับ แล้วเขาใช้นะผีตีแล้วได้ค่า mana คืน1หน่วย แล้วจังหวะนี้เขาเบสมาแต่ผมเอาแพนด้า stun ไปครับทำให้เขาสาดมาไม่ได้แล้วเขาโคโนมิยะรีเบสขึ้นมือครับ แล้วผมกดโจรสลัดสวนไปโจรสลัดยังไงใบเบสได้ทำให้เบสใช้ skill ไม่ได้แล้วเขากดเบสกลับมาแล้วผมเอาชินเตะกลับไปปั๊บเขาให้ เบสไปสวรรค์แล้วครับผมจะเห็นได้ว่าชินถ้ามีแรงฮึดสู้จะทำ damage ได้แรงมากขึ้นเนาะและจังหวะนี้แม็กซิเลียนกระโดดฟันไปยังไงครับเรียบร้อยแถวหน้าครับนกโคโนมิยะตายไปแล้วแล้วเขาเล็กเลส enchant ไปครับเพื่อลดค่า mana และเพิ่ม damage โอ้โหแต่จังหวะนี้แรงฮึดสู้เขารุนแรงมากครับเตะไป 8,000 เนาะ ยังไงต่อเพราะเขามีดาบเนาะ และก็โจรสลัดผมโดนแวมกัดไปครับ จังหวะนี้ยังไม่มีใครมาอะไรแล้วผม mana Frenzy ไปแล้วเขาเอเลนอร์ล้าง buff ไปครับ ปึ๊บ แวมเขายังไม่ตายเนาะยังได้อยู่และนะผี ลูกบอลทรงพลังไปผมใช้เชซอนฮิลขึ้นมาครับ และโจรสลัดเลือดเต็มอีกแล้วแล้วแวมไฟกระโดดไปแล้วโดนแพนด้าเก็บไปครับเรียบร้อยครับผม โอเคตอนนี้เหลือแค่ตัวสุดท้ายครับผมเห็นไหมครับว่าชินมันจะเตะธาตุน้ำแทบไม่เข้าเลยเนาะและแม็กซิมเนี่ยเก็บไปแล้วครับ2ตัวครับโจรสลัดกับนักผีของเรายังไงต่อ เชซอนฮิลขึ้นมาครับโจรสลัดเลือดเต็มแล้วทำให้ชินไม่น่าเตะเข้าเนาะแล้วเขาสเนจี้มาครับเพื่อเพิ่มดาบและเพิ่มฮิลเนาะเพราะว่าอีก ฝั่งเขามีตัวละครน้อยกว่าฝั่งผมนะและชินร่วงไปแล้วครับโดนแพนด้า stun ไปเนาะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ จะสังเกตได้ว่าเราจะเอาชินมายืนหน้าก็ได้เนาะหรือยืนหลังก็ได้นะครับถ้าใครจะมาเป็น damage จ๋าแนะนำให้ยืนหลังเนาะแต่ผมอยากเอามา ทดสอบให้ดูว่าแรงฮึดสู้มัน เด้งขึ้นมาเร็วขนาดไหนเนาะ ยิ่งเรารับ damage ที่มากเนาะไอ้ buff แรงฮึดสู้ก็จะเด้งขึ้นมาเต็มเร็วมากขึ้นนะครับทำให้เราใช้ skill ได้ แรงมากขึ้นและกดได้ไวมากขึ้นเนาะ ประมาณนั้นและจังหวะนี้เอเลนอร์ก็กางสะท้อนไปรัวๆครับผมก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วแพนด้าล้างสะท้อนไปจังหวะนี้ยังไงแพนด้า ล้างสะท้อนไปหมดแต่ว่าเอเลนอร์เขาก็กดสะท้อนได้อีกรอบและแม็กซิมมันกระโดดฟันไปปับปับจะเห็นได้ว่าโดนสะท้อนค่อนข้างแรงเนาะ แต่ว่าสะท้อนของเอเลนอร์จะใช้ไม่ได้กับเฟยเนาะหรือตัวละครที่ตีทะลุพลังป้องกันเนาะ ประมาณนั้น ปึ๊บยังไงต่อ สะท้อนมาผมก็เชซอนฮิวไปเรื่อยๆครับ แต่ก็น่าจะจบแล้วครับผม ประมาณนั้นเนาะ สำหรับใครที่อยากลองเปิดหาชินดูก็ลอง ดูได้นะครับผมเพราะว่า อย่างน้อยๆก็มีโอกาสได้หินทองจากการสุ่ม summon พิเศษเนาะ ประมาณนั้น ยังไง ไม่ยอมครับกระโดดฟันไปแม็กซิเลียนจังหวะนี้ยังไงปิดได้ไหมเรียบร้อยครับปิดไปแล้วครับผม ประมาณนั้นเนาะ นี่ครับอย่างที่บอกไปเนาะมี summon พิเศษมีโอกาสสามารถ รับหิน skill ระดับตำนานของชินได้เนาะ และถ้าใครอยากรู้ก็สามารถมาลองทีมได้นะครับเพราะว่าแมททั่วไปสามารถลองชินหินทองได้เนาะ ก็มาลองจัดดูได้ครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ประมาณนั้น โอเคครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย นี่ ยังกับมวยไทยชอบ